ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ หมอกลงนะครับพี่น้องครับตอนเช้านะครับ หลังจากมาซอยงานกันได้หลายมื้อแล้วนะครับผม นะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งห้องพักนะครับ ห้องพักในอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ที่เห็นมาก็คิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับผม ห้องพักในอิสราเอลที่ดีที่สุดแล้ว เป็นจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในนะครับ บรรยากาศตอนเช้า เตรียมตัวไปทำงานนะครับผม อยู่กับไอ้หยังก็ ไอ้ชื่อเพจเจ้าว่าไหนเพจเจ้า
บ่าวแอดครับ
เออ บ่าวอุบล คนไกลถิ่น <laughs> นะครับผม
มาไกลครับ
มาไกล มาไกล บ่าวอุบล บ่าวอุบลกับหนุ่มชัยภูมินะครับผม อยู่นำกัน เบิ่งนี่พี่น้องเด้อ นะครับผม ห้องพักในอิสราเอล เปิดไฟก่อน เอ้า เปิดจั่งใดคือปิดนะครับ เบิ่งห้องพักเด้อครับพี่น้องครับ ห้องพักในอิสราเอลนะครับผม คิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วที่เคยเห็นมานะครับผม หนุ่มบิมกะเฮ็ดงานมาได้สามหม่องแล้วนะครับผม หม่องนี้ก็หม่องที่สาม แต่ว่าหม่องนี้มาซอยงานซื่อๆนะครับ มาซอยงานเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่านะครับ บรรยากาศภายในห้องดีที่สุดนะครับผม ที่เคยเห็นมานะครับ กะมีตู้เย็นนะครับผม มีซิงค์ล้างจานล้างหยังอย่างดีนะครับผม เสียอย่างเดียวนะครับผม บ่มีห้องครัว <laughs> นึ่งข้าวนึ่งหยังก็เฮ็ดในนี่แหละครับผม นะครับ ต้มผัดแกงทอดนะครับผม แต่ว่าผัดกับทอดเฮ็ดบ่ได้ครับผม กลิ่นแฮงนะครับ ก็มีห้องน้ำ <coughs> ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำเลยพี่น้องนะ นะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำ สะอาดสะอ้านดีนะครับผมห้องน้ำ กลับมาก็ไม่ได้ทำความสะอาดเอานะครับ เพราะว่าตอนแรก บ่มีคนอยู่นะครับ แล้วก็ห้องนี้ จะเป็นห้องนอนนะครับผมห้องนอนในตู้ห้องหนึ่ง แต่ว่า บ่ได้พากันเข้ามานอนนะครับ จะเป็นห้องนอนนะครับผม มีอ่างน้ำ เฮ้ย <laughs> อ่างอาบน้ำนะครับผม เป็นห้องนอนแต่ว่า เอาไว้เก็บของนะครับผมเก็บเสื้อผ้า นะครับ บ่ได้เข้ามานอนนะครับ พี่น้องครับห้องนี้ นะครับผม ห้องกว้างอยู่นะครับผมแต่ว่า นายจ้างเพิ่นบ่ให้เข้ามานอน <laughs> สาเหตุหยังก็บ่รู้จักเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ เพิ่นให้นอนข้างนอกนะครับเพิ่นสองคน นะครับก็ โอเคครับผม นะครับบ่ให้เข้ามานอนก็บ่เป็นหยังนะครับ ที่นอน นะครับ ปิดไฟ นะครับผม นี่นะครับผมหม้องนอนสองคน นะครับ อันนี้จะเป็นเตียงของลุงบิม นะครับผมอันนี้จะเป็นเตียงของบ่าวแอด นะครับ บ่าวอุบลคนไก่ทิน นะครับผม ชื่อ เพจของเพิ่นนะครับผมบ่าวอุบล นะครับก็มีแอร์แอร์นี่บ่ได้ใช้หรอกครับผมยามหนาว นะครับ แต่ว่านายจ้างเพิ่นหา <coughs> เอาพัดลมไอร้อนมาให้นะครับตุ่มตัวน้อยๆนะครับก็พอได้ใช้นะครับผม เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ มาอิสราเอลก็บ่ได้เลวร้ายปานนั้นนะครับผมหม้องอยู่หม้องพักบางหม้องก็ดี นะครับผม บางหม้องก็ดีหลาย บางหม้องก็ปานกลางพอใช้นะครับผมบางหม้องก็บ่มีแอร์บ่มีหยังก็ แล้วแต่หม้อง นะครับผมแล้วแต่นายจ้าง เพิ่นจะพาให้ เพิ่นจะเฮ็ดที่พักให้นะครับผมอันนี้ มันจะเป็นรีสอร์ทเก่า <laughs> ที่มันดีกว่าหมู่นะครับผม มันเป็นรีสอร์ทเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นรีสอร์ทเก่าแต่ว่านายจ้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกิจการรีสอร์ทแล้วนะครับผม เพิ่นก็มาให้ คนงานไทยมาพักนะครับ ก็ห้องถือว่าบ่กว้างนะครับผมก็พออยู่ได้นะครับผมแต่ว่า ผมก็เบิ่งแล้วน่าจะดี ดีที่สุดแล้วที่หนุ่มบิมเคยเห็นมานะครับ ดีที่สุดแล้วแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันบ่มีห้องครัวนะครับผมเฮ็ดในห้องนี้เลยเราจะทอดจะผัด มันก็เฮ็ดลำบากครับผมนะครับเพราะว่าเตาแก๊สก็บ่มีอิหยังก็บ่มีเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปหนุ่มบิมอาจจะมาพาเบิ่งนะครับผมว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดจั่งใดนะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ คิดว่าดีบ่ครับนี่ <laughs> แต่หนุ่มบิมมาก็คิดว่า โอเคครับผมดีที่สุดละนอนสองคนนะครับผมที่นอนสองคนนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เก่านะครับผมพามาชมครับสวัสดีครับ